สวัสดีครับเพื่อนๆในช่องครับมารีวิวสินค้าออนไลน์กันชิ้นที่ 4 นะครับ ชิ้นที่ 4 นะครับ ตัวนี้เป็นเซ็นเตอร์ตรงขนส่งตรงแพ็กเกจเรียบร้อยดีนะครับ ตัวนี้เป็น เขาเรียกอะไรฮะเป็น พวงกุญแจสำหรับมอเตอร์ไซค์นะครับ อย่างเช่นเราใช้มอเตอร์ไซค์เราก็มีกุญแจนะฮะแล้วก็มีขอที่เอาไว้สำหรับคล้องกับ กระจกนะฮะ เพื่อการหล่นสูญหายนะครับแต่ถ้าเป็นกุญแจใหม่ๆเนี่ยมันก็จะแน่นเสียบเข้าไปมันก็ไม่หลุดหรอก แต่ถ้าเพื่อนใช้ไปนานๆเนี่ยกุญแจมันก็จะ เริ่มที่จะสึกแล้วก็หลวมนะฮะบางทีโดนกระทงกระแทกหน่อยหล่นเลย ผมก็เดิมเนี่ยใช้เป็นแบบเป็นสร้อยสแตนเลสอยู่นะครับทีนี้ผมเห็นในนี้นี่มันราคาไม่แพงแล้วก็น่าสนใจ ก็เลยลองสั่งมาดูนะครับเพราะจะไม่ได้ทำให้รถเป็นรอยด้วยนะครับ เดี๋ยวเรามาแกะดูกันครับเซ็นเตอร์ตรงขนส่งตรงแพ็กเกจเรียบร้อยดีนะครับตัวนี้ เป็นพวงกุญแจสำหรับใช้กับมอเตอร์ไซค์นะครับ ผมสั่งไว้หลายตัวอยู่เหมือนกัน โอเคครับ คล้ายๆกับเป็นพวงกุญแจเป็นสปริงนะ นี่นะฮะ เป็นพวงกุญแจนะฮะ ด้านนี้เราก็ใส่กุญแจนะฮะ บางอันก็ไม่มีห่วงบางอันก็มีห่วงโอ้ อะไรก็ไม่รู้ นี่ฮะ เขาจะยืดได้นะไม่ทำให้รถไม่เป็นรอยสีไม่เป็นรอยนะฮะ มีห่วงนะฮะสีชมพู สีส้มนะฮะมีห่วง แล้วก็สีใส นี่นะฮะหัวเป็นลักษณะคล้ายๆสแตนเลสนะฮะ อีก3อันขายให้ผมมามีห่วงเฉยเลย แล้วแถมเป็นพลาสติกด้วย นี่ฮะ อันนี้ไม่มีห่วง นี่นะฮะก็เพื่อนๆก็ระมัดระวังแล้วกันสั่งของดูๆหน่อยผมบางทีตาไม่ค่อยเห็นเห็นราคาไม่เท่าไหร่แล้วไม่ค่อยซีเรียส นี่นะฮะอันนี้หัวเป็นสแตนเลสคล้ายๆสแตนเลสนะฮะแล้วก็มีห่วงอันนี้หัวเป็นพลาสติก ไม่มีห่วงเฉยเลย <laughs> ก็สั่งไว้6สีฮะเขาก็ส่งตรงแต่ไม่มีห่วง ตัวนี้ยืดได้คือ มันไม่เกิดริ้วรอยให้กับ รถมอเตอร์ไซค์นะครับ อันนี้เราก็ใส่กุญแจใช่ไหม อีกอันนี้เราก็จะใช้คล้องกับ ของกับไอ้ กระจกนะฮะ แต่ดูๆแล้วก็ไม่ค่อยแข็งแรงนะฮะ ก็คงจะได้ใช้ได้สักระยะหนึ่งนะฮะ ก็ แต่สีก็สวยนะ แหมไม่มีห่วงเฉยเลยมันส่งมาได้ไงวะไม่มีห่วง ไม่เป็นไรครับ เป็นเนี่ยยืดได้เราก็อันนึงเราก็คล้องไว้กับ นี่หัวเป็นพลาสติกด้วยนะไม่ดีเลยเนี่ย ใช้อะไรไม่ได้เลยอันเนี้ย เพราะหัวมันเล็กนะฮะเพื่อนเวลาสั่งก็ระมัดระวังด้วยนะ เป็นพวงกุญแจแบบ เนี่ยฮะ แบบเป็นยางยืดคล้ายๆกับเป็นสปริงนะฮะ นะครับ ก็ดูดีๆนะฮะดูดีๆหน่อยผมบางทีสายตาไม่ค่อยดี ผมเห็นสีผมก็เลือกแต่สีไม่ได้ดูหัวดูอะไร เขามีหัวสองแบบนะครับเป็นหัวสแตนเลสกับหัวเป็นพลาสติกแนะนำว่าให้ไปซื้อเป็นหัวสแตนเลสนะครับ เพราะหัวสแตนเลสนี่เขามีห่วง แต่ถ้าหัวพลาสติกเนี่ยไม่มีห่วงและที่สำคัญก็คือ หัวพลาสติกเนี่ย คล้องอะไรไม่ได้เลย เพราะมันเล็กมากครับ ก็รีวิวสั้นๆเนี่ยกับเพื่อนๆในช่องนะครับ เป็นพวงกุญแจแบบยืดได้นะครับ ก็หวังว่าคลิปนี้ก็เป็นประโยชน์กับเพื่อนๆได้ไม่มากก็น้อยนะครับในการเลือกซื้อพวงกุญแจกันแบบยืดได้ถ้าเพื่อนชอบกดไลค์ครับ ถ้าเพื่อนคิดว่ามีประโยชน์กดแชร์ครับขอบคุณเพื่อนๆที่ติดตามชมคลิปและให้กำลังใจมาตลอดเจอกันคลิปหน้าครับขอบคุณมากครับและสวัสดีครับ ซื้อมา6ชิ้นก็คงใช้ได้3ชิ้น สวัสดีครับ